เออ ไม่ว่าอะไรนะครับเกี่ยวกับ การจากไปหรือว่างานดีหรืองานเสียใจ ทุกคนต้อง มีส่วนร่วมเข้ามา มานั่งอวยพรและด้วยการเสียใจนะครับ พ่อก็ขอขอบคุณทุกคน เอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับด้วยพลังรัก ทุกๆคนที่ คอยห่วงใยและทุกๆเรื่อง มันเป็นคิด เหมือนดังที่พ่อคิดไว้เลยนะพ่อนอน เมื่อคืนก็ไม่ได้ไป เพราะพ่อต้องพาเด็กๆมา ทำหน้าที่งานก่อนนะครับ รดน้ำศพแม่ก็ยังไม่ได้ไปรดเลย แต่พ่อคิดว่ามันแค่ เรามีโอกาสแบบเดี๋ยวคืนนี้พ่อกลับบ้านละ แล้วก็โคราชพ่อก็ไม่ได้ไปนะครับ น้องพีทก็ไม่ได้ไปครับน้องพีทต้องหยุดเล่นลิเกเลย พอดีว่าสิ้น พ่อก็ได้คุยกับน้องๆแล้วก็บอกว่าให้เผาวันที่หนึ่งนะครับไว้เจ็ด วันเลยนะครับเพราะว่า เราว่างพอดีเพราะน้องนุ่นกับน้องนุ่นไปร้องเพลงที่ภูเก็ต นะ ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสได้มาใหม่นะครับอาจจะมีโอกาสนะครับ ขอบคุณลูกจิ๊บนะครับส่งให้ห้าใบแดงนะครับขอบคุณมากเลยนะครับจุ๊บจิ๊บขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้คุณพ่อนะครับ ก็ พ่อไม่มีสติต่อครับแบบ มันดีใจที่ทุกคนเป็นห่วงและรัก บ้านบารมีนะครับ เข้ามาอวยพรครับมาเสียใจกับพ่อนะครับก็ มันก็เป็นการจากไปที่เรา ทุกคนต้องเสียใจนะครับ แต่เรามีหน้าที่ภารกิจ เราก็ต้องทำงานก่อน นะครับ เมื่อคืนก็ รู้ข่าวว่าตอนลิเกเลิกแล้ว นะครับ น้องโทรมาบอกส่งมาบอกว่าแม่แม่เสียแล้วนะครับ แต่พีชก็กลับบ้านเมื่อแนทรู้แม่รู้ น้องออยก็ทุกคนก็ไปช่วยกันที่บ้านก่อน นะครับทุกคนขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจด้วยนะครับ นะครับ แม่กับแนทก็รีบกลับไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็นุอะไรก็รีบกลับบ้านไปก่อนแต่พ่อเดี๋ยวพ่อมาทำตรงนี้ก่อนมันต้องแบ่งหน้าที่ มันทำอะไรมันก็จะได้ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ได้กลับคืนนี้เลิกพ่อกลับบ้านไปที่วัดเลยนะครับขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับ เสียใจพ่อเขาเสียใจนะครับเพราะว่า ก็ พ่อก็เพิ่งเสียไปนะครับได้หลายปีแล้วก็แม่มาเสียไปอีกก็ เดี๋ยว อยากไปแต่เมื่อคืนก็ไม่ได้ไปนะครับแต่ก็ บอก แนทไปแล้วว่าก็จะจบเผื่อพ่อด้วยกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาไหนว่างถ้าทุกคน อยากจะไปร่วม งานที่บ้านก็ได้เลยนะครับไว้ที่วัดปักแรดนะครับ วัดปักแรดที่เมนนะครับไม่ใช่ที่เราเล่นลิเกนะอยู่ข้างหลังนะครับที่ข้างหลังเมน หลังวัดนะครับ ก็ คือพ่อสามใบแดงขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะทุกคน ขอบคุณมากเลย ครับผม ขอบคุณทุกคำที่แสดงความเสียใจกับครอบครัวพ่อนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เพราะอ่านไม่ทันนะครับเพราะว่าเข้ามารัวๆเลยนะครับก็ อย่าว่าคุณพ่อแล้วกันนะครับ ตอนนี้ ไปเสียใจด้วยนะครับครับผมขอบคุณทุกคนเลยนะครับอ่านชื่อไม่ทันก็ เดี๋ยวว่าพ่อนะครับขอบคุณมากๆเลยนะทุกคนนะครับ พ่อไม่ได้นอนเลยเนี่ย นอนไปนิดนึงต้องโทรเคลียร์นี่ก็โทรให้ ทุกอย่างเพราะน้องเขาไม่ได้อยู่ในสายการแสดงเพราะว่า ให้พวกเอาไฟไปติดแล้วนะครับแต่เจ้าพีทอยู่นู้นนะเจ้าพีทอยู่ที่งานนะครับ พีทก็คงหยุดงานประมาณสักห้าวันนะ ครับโคราชไม่ได้ไปแล้วก็ยี่สิบแปด ดีว่ายี่สิบแปดพ่อเล่นอยู่แถวบ้านโป่งนะครับ ก็ อาจจะไปตั้งเวทีทิ้งให้เด็กตั้งแล้วพ่ออาจจะไม่ได้เล่นนะครับก็มางานศพแม่นะครับ ครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าสามสิบ ยี่สิบเก้าสามสิบสามเบ็ดนะทุกคน พ่อ ยี่ ยี่แปดใครมาดูลิเกก่อนก็ได้นะครับที่วัดจันทร์นะ ก็ยี่สิบเก้า สามสิบสามเบ็ด เนี่ยพออยู่ที่นี่ที่วัดนะครับ ก็ใครจะมาร่วม ฟังสวดอภิธรรมก็ เรียนเชิญนะครับอยู่ใครอยู่ใกล้ๆนะครับมาได้ก็มานะลูกนะขอเรียนเชิญด้วยนะทุกคนนะครับ ขอบคุณมากเลยนะทุกกำลังใจนะครับ แต่พ่อรู้ตั้งนานแล้วแหละพ่อเพิ่งไปหาแม่มาเมื่อวานก็ตอนจะมางานเขาไม่ลืมตาแต่พ่อเขาบอกว่า ภาวนาให้ถ้าแม่ไปอ่ะแม่ไปวันที่ พ่อว่างนะ สักยี่แปดหรืออะไรประมาณเนี้ย ก็ ไปก่อนสองวันเมื่อคืนยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด เพราะว่าครับหลังจากนั้นพ่อก็ไม่มีพ่อไม่มีวันว่างนะครับพวกแนทนุแม่เจนมีงานก็ ไม่ว่างเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาใจให้คุณพ่อด้วยนะครับขอบคุณครับ หนึ่งกุมภาน้องนุ่นมีงานโคราชไม่ใช่โคราชนะครับวันที่หนึ่งน้องนุ่นพ่อเพชรเชียน มีงานอยู่ที่วัดนี้นะครับ วัดบางจากนะครับวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับใช่ใช่วันที่หนึ่ง พ่อสอนรักเล่นที่นี่นะครับวัดบางจากนะครับก็ เดี๋ยววันที่หนึ่งวันเผาเดี๋ยวพ่อค่อยไปเลื่อนเวลา หนึ่งพ่อหนึ่งกุมภาที่วัดวัดบางจากใช่ เพราะน้องมันลงไว้สี่โมงพ่อจะจะให้เผาแล้วประมาณสักสามโมง ไม่เกินสามโมงสองโมงครึ่งสามโมงแหละเพราะแนท-นุจะได้ร่วมเผาคุณย่าด้วยกัน เพราะเขาต้องเลยมาเล่นลิเกที่นี่ แต่พ่อพ่อไม่ได้มาครับก็จะ วัดบางจากแต่คณะพ่อใช่ครับนะครับใช่ครับ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ ใกล้บ้านนะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับ อืม เมื่อคืนพ่อก็ไม่ได้แสดงนะ คือพ่อไป ไปจอดรถที่นู่นแหละแต่พ่อไม่ได้แสดงนะครับเพราะว่า ของอยู่ในรถหกล้อพ่อก็เลยไม่ได้แสดงนะครับพักผ่อนมากเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจพ่อนะครับ ครับผมฝากระบบติ้งนะครับใครจะติ้งพ่อก็เป็นกำลังใจคุณพ่อได้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ติ้งมาให้คุณพ่อนะครับทุกคนนะครับ นี่ เมื่อกี้โทรไปหาน้องพีทละน้องพีทอยู่ที่ที่งานที่วัดนะครับก็ พีท แนทแม่ก็ไปดูอยู่ทางทางวัดอยู่ก่อนตอนนี้ก็คงจะเดินทางมาแล้วล่ะ แต่พีทอยู่ที่วัดนะครับไปติดฟงติดไฟให้พีทดูแลไปก่อน แล้วเดี๋ยวคืนนี้พ่อก็กลับไปที่วัดเลยนะ ขอบคุณทุกคนนะลูกๆนะขอบคุณมากเลยนะครับ พ่อทำใจไว้หลายวันแล้วแหละ ว่าเขาต้องไปแน่แต่ไววันไหนแค่นั้น เพราะว่าน้องบอกว่ามันกินไม่ได้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วอะนะครับ ขอบคุณนะครับคุณย่าขออนุญาตจากใจด้วยชลบุรีขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ อรทิชานะครับขอบคุณมากเลยลูกนะที่ เป็นกำลังใจให้คุณพ่อนะครับทุกคนที่มาแสดงความเสียใจนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ทุกคนต้องมีวันลาจากนะครับก็ อะไรมันต้องเสียใจทุกคนนะครับพ่อแม่เสียนะครับก็เราต้องเก็บไว้ในใจนะครับ